อ่ะสวัสดีครับ มาดูการ แกล้ง ต้นกะเพรานะครับให้ออก ยอดตลอดนะครับผม ให้ออกเยอะ เขาบอกว่าจะต้อง ตัดที่เป็นดอกทิ้งนะครับเราก็ตัดเลยนะครับ ครับ ครับผม คือ ถ้าเราไม่ตัดเนี่ย ลักษณะของธรรมชาตินะครับ เขาก็จะแก่แก่ยอดก็ไม่ออกนะครับ แต่ถ้าเราตัดทิ้งเนี่ย มีคนตั้งข้อสังเกตว่า ต้นกะเพราเนี่ย เขาคิดว่า ต้นเขาจะตายนะครับ เขาก็เลยเร่ง เร่ง แทงยอดออกมานะครับผม แต่จริงๆแล้วก็ ไม่มีอะไรครับ เพราะต้นกะเพราอายุยืนอยู่นะครับ เป็นปีกว่าๆแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ตามตามเขาบอกนะครับ ได้ผลนะครับเราก็มาทำดู เหมือนกัน อันไหนที่มันมีดอกเพราะว่าเราไม่ได้เอาพันธุ์นะครับตอนนี้ ก็ไม่จำเป็นต้องเอาไว้แค่นี้เอง ตัดทิ้งเลยครับ ต้องเสียดายครับ ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรทางเสียหายนะครับ เนี่ยตัดทิ้งไปเลยนะครับ เป็นเทคนิค นะครับผม ก็ผมก็ไม่ได้รู้อะไรแต่ว่า ไปดูในช่อง YouTube นะครับ เห็นเพื่อนๆเขาทำกันเออลองมาทำดู แต่ก็รู้รู้แล้วล่ะครับว่าได้ผลแน่นอน นะครับ อะไรมา ทำพาทำนะครับ เพื่อเพื่อนๆเอาไปทำดู เผื่อ เอฟ ซี ผม ดูอยู่เอาไปทำดูได้เลยครับ เขารับประกันแล้วครับว่าได้ผลแน่นอนนะครับ ตัดทิ้งไปเลย นะครับผม ไม่ต้องเอาไว้นะครับ นะครับ เป็นเทคนิคเป็นวิธีเนาะเพื่อนๆอยากรู้อะไรเราก็ ดูที่ YouTube อยู่ที่ Google นะครับผมให้ความรู้นะครับ ต้องขอบคุณ YouTube ขอบคุณ บริษัท Google มากๆนะครับผมที่ให้พื้นที่ แบ่งปันความรู้กันนะครับเราก็ได้ความรู้นะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ถ่ายทอดต่อด้วยนะครับ นะครับผม ทำเลยครับง่ายๆครับ ไม่มีเทคนิคอะไรนะครับ รู้อะไรดีๆเอามาแบ่งปันกันครับเพื่อนๆ ตัดตัวไหนที่มีดอกนี่ไม่ต้องให้เหลือเลยนะครับ ออกให้หมด ออกมาอีกแล้วก็ตัดอีกนะครับ ผลดีก็คือ ต้นเขาก็จะไม่สูงเกินไปแล้วก็ ให้ยอด ได้ตลอดนะครับ ขออภัยที่กล้องส่ายนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ขากล้อง นะครับ เดินออกมาเปิดประตูบ้านก็เลย เออ มาถ่ายให้ เอฟ ซี ดูดีกว่า เพราะว่าไปดูมา <laughs> ดูเพื่อนๆทางช่อง YouTube เขาให้ความรู้มานะครับ ก็เลยมาพากันทำนะครับ ตัดออกไปเลยนะครับ กะเพรา มันมีเครือมีอะไรก็ดึงออกไปนะครับ แต่ก่อนไม่รู้นะครับ เก็บยอด อย่างเดียว ให้มันเป็นดอกก็เป็นไปไม่ได้เอาออก แก่ด้วยทีนี้มันก็มันเอาไปผัดมันก็ไม่ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะบางคนกับที่เขาผัดเขากินด้วยนะครับ ผัดกะเพรา ครับเนี่ยตัดไปเลยครับ ตัดออกไป ต้องเหลือไว้นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ความรู้แบ่งปันครับผม สวัสดีครับ